สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินสามยอดนะฮะ จะสังเกตได้ว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกห้า สองศูนย์สองสอง นะฮะ ถนนในกรุงเทพตอนนี้ก็ค่อนข้างโล่งพอสมควรเลยนะฮะ เนื่องจากว่าคนกลับบ้านไปฉลองปีใหม่กันนะฮะ บางคนก็เดินทางไปท่องเที่ยว กลับบ้านกับภูมิลำเนานะฮะ ไปฉลองปีใหม่กับครอบครัวนะครับ ก็ทำให้ช่วงปีใหม่ทุกๆปีนะฮะ ถนนในกรุงเทพก็จะโล่งแบบนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปกินข้าวเที่ยงที่ดิโอสยามกันนะฮะ ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้เขาก็มีการประกาศเตรียมก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงส่วนใต้นะฮะ เดิมทีรถไฟฟ้าสายสีม่วงตอนนี้นะฮะ ก็สุดที่สถานีเตาปูนนะฮะ วิ่งมาจากคลองบางไผ่บางบัวทองนะฮะ แต่ว่า ในอนาคตรถไฟฟ้าสายสีม่วงก็จะขยายเส้นทางมาถึงที่นี่ แล้วก็ไปจบที่ราชบูรณะนะครับ ที่สถานีคุใน ก็สำหรับรถไฟฟ้าสายสีม่วงส่วนใต้นะฮะ ตอนนี้ก็มีการเคลียร์พื้นที่เพื่อเตรียมการก่อสร้างบางแห่งแล้วนะฮะ ก็สำหรับส่วนใต้นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางวิ่งใต้ดินนะฮะ ตอนนี้เราก็ข้ามถนนมาอยู่ในส่วนของหน้าห้างดิโอสยามแล้วนะฮะ ก็สำหรับห้างนี้นะครับ ก็เป็นห้างเก่าแก่เลยนะฮะ สมัยรุ่นปู่ย่าตายายเลยนะครับ ก็มีภาพวาดฝาผนังสถานที่โดยรอบด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นดิโอสยามนะครับ ตรงนู้นก็เป็นศาลาเฉลิมกรุงนะฮะ ก็เป็นโรงหนังโรงละครสมัยปู่ย่าตายายของเรานะฮะ รวมถึงรุ่นพ่อรุ่นแม่เราด้วยนะฮะสำหรับศาลาเฉลิมกรุงนะฮะ แล้วก็แถวนี้ก็จะมีรถรางวิ่งด้วยนะฮะ แต่ว่าปัจจุบันนี้รถรางไม่มีแล้วนะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมากิน food court ที่ดิโอสยามนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูใน food court กันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะที่น่าสนใจ ราคาก็อยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทนะฮะ อันนี้ก็เป็นข้าวหมูแดง หมูกรอบนะครับ บะหมี่ก็มี ก็มีทั้งอาหารตามสั่ง บะหมี่ ข้าวหมูแดง ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ของถูกก็ยังมีนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวเรือชามละสามสิบนะครับ สี่สิบห้าสิบก็มีนะฮะ ข้าวมันไก่ ผักผลไม้เขาก็มีขายนะฮะ มีขายไปยาวๆจนถึงด้านในเลยนะครับ แต่ว่าร้านค้าไม่ค่อยเยอะนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้ว ข้าวไข่เจียวกล่องละเท่าไหร่ครับ สี่สิบอ๋อครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ครับผมก็มาทานอาหารตามสั่งนะฮะ
แล้วก็ปลาปลาหมึกหมูกรอบกระเทียม ราดไข่คน เอ่อ ปลาหมึกหมูกรอบกระเทียมไข่คน
อ๋อผัดซีอิ๊วจานนึงครับ
สดอยู่นะคะแล้วก็ผัดไทยกุ้งอะค่ะ สามสาม
กุ้งแห้งเน้นๆเลยนะฮะสำหรับผัดไทยร้านนี้
ปลาหมึกหมูกรอบผัดกระเทียมราดไข่คนไอ้ที่มันเป็นไข่ข้นเนี่ย เท่าไหร่นะคะ สองหกสิบ จ่ายเงิน เขาไม่มีไม่มีเงินสดแล้ว หมูสั่งไข่กล่อง
น้องเอาข้าวหน้าไก่กลับบ้านสองกล่อง มันมีโต๊ะแล้วตอนเนี้ย
มีโต๊ะจะใส่จาน มีสามหกป่ะเนาะ
ครับผมก็สั่งผัดไทยกุ้งแชบ๊วยนะครับ ราคา หกสิบ บาทนะครับ ก็ทานหมดแล้วนะฮะรสชาติก็อร่อยดีนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับศูนย์อาหารห้างดิโอลด์สยามนะฮะซึ่งเป็นห้างเก่าแก่นะครับ ก็สามารถแวะมาทานได้นะฮะถ้ามาเที่ยวแถวๆนี้นะฮะในช่วงปีใหม่นะฮะ ยิ่งมาเที่ยวกรุงเทพช่วงนี้นะฮะรถโล่งเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะฮะคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ คลิปเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ